โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมในการวันนี้ผมภูมิสเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม JUMPAssemble กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเอาตัวละครยอดนิยมนะอีกตัวหนึ่งของซีรีส์นารูโตะนั่นเองนะครับก็คือตัวละครซาสึเกะร่างพันปักษานั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวของร่างนี้เนี่ยเขาจะมี skill passive หนึ่ง skill แล้วก็ skill active เนี่ยอยู่สาม skill ด้วยกันนะครับ skill ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ผมเคยปรามาสตัวเข้าไปว่าตัวละครนี้แม่งแบบ มันเงอะเงอะงะงะมัน skill แปลกๆนะแต่พอผมมาดูแล้วเนี่ยเฮ้ยคือแม่งตัวแม่งหล่อจัดแล้วก็ skill แบบเท่จัดเลยครับพอเราดูแล้วแล้วก็ตัวเขาเนี่ยเหมาะกับการเล่นป่ามากเพราะว่าแป๊บๆเนี่ย skill ครบนะครับมีทั้ง skill dash หานะครับ skill โจมตีระยะไกลสอง skill แล้วก็ skill dash เนี่ยเมื่อโจมตีโดนเนี่ยพันปักษาเนี่ย skill โดนตั้ม skill ได้ต่อด้วยคือแม่งตัวแบบดีจัดเลยนะครับแล้วก็ ลืมบอกไปนะครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกม MOBA ห้า วี เอส ห้า ในมือถือนั่นเองเนาะแล้วก็จะเปิดให้ อ่า ซี บี ที เนี่ยในฝั่งโซนประเทศฟิลิปปินส์นะครับในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้แต่ต้องได้รับสิทธิ์ทดสอบเนาะก็ผมทำคลิปบอกไว้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเก่งหรือเปล่านะครับแต่บอกว่าหล่อเนี่ยหล่อจริงนะผมบอกเลยคือตัวแม่งแบบคือโมเดลมึงเท่มากแล้วก็ texture เนี่ยที่มันจะเป็นอักขระตรงเนี้ยนะครับอ่ะอักขระที่โอโรจิมารุกัดเข้าไว้อ่ะยังมีอยู่นะเอ้ยแสดงว่าร่างที่มันเป็นแปลงร่างก็น่าจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าร่างเนี้ยเป็นร่างที่เขาสู้กับอิทาจิแล้วก็แพ้นะครับที่มันใช้ skill สายฟ้าขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เรียกกิเลนลงมาแล้วอิทาจิก็เปิดไอตัวเทวีสุริยาไอไอตัวอะไรนะอ่าซูซานโนโอะอ่าก็เรียบร้อยเอ๋อไปเลยนะครับ <laughs> เจออิทาจิปล่อยซูซานโนโอะเข้าไปอ่าแล้วก็ตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยเหมือนเป็นป่านะครับไม่แน่ใจว่ามันแบบว่าตัวละครมันเหมาะหรือเปล่าประมาณนั้นเพราะว่าหลายๆตัวละครเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยเพิ่งเห็นตัวนี้แหละนะจากป่า เนี่ยที่ผมบอกเงอะๆงะเพราะว่าผมเห็นท่าเตะ ท่าเตะซาสึเกะแล้วมันแบบ มันเหมือนทำไมตอนเราเล่นโดต้าโหมดนารูโตะเลยนะแต่ว่าพอมองโดยรวมเนี่ยการฟันการเตะการต่อยอะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างแบบทำมาดีอยู่นะนะครับค่อนข้างสวยสวยหรูเลยพอสมควรนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่า ตัวละครมันก็แบบว่า คือ ผมว่าท่าเตะมันแปลกๆอ่ะเอาจริง <laughs> เนี่ยอ่า skill สองเนี่ยคือพันปักษานะครับเป็นการ อ่ากระโดดไปข้างหน้าแล้วกันเนาะเป็นการสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้แต่ถ้าใช้ skill นี้โดนนะครับถ้าโดนศัตรูนะมันจะใช้ได้ต่อสังเกตว่าที่มันไม่ cooldown เนี่ยเพราะว่าใช้ skill ไม่โดนนะ อ่า แล้วก็ skill ที่สามครับ ultimate เนี่ยเป็นการใช้กิเลนนะครับปล่อยกิเลนบนฟ้าแล้วก็ฟ้าผ่าลงนั่นเอง เปี้ยงครับเป็นไงเท่จัดคือแม่งแรงเลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ skill แรกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ในการ์ตูนมันเรียกว่าอะไรถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนเป็นการเอาสายฟ้าไปที่นิ้วหรือว่าดาบแล้วก็ปล่อยเป็นกระแสไปโจมตีถ้าจำไม่ผิด skill ท่าเนี้ย ถ้าไอตัวสายฟ้าเนี่ยเป็นใช้ตอนแรกก็คือตอนที่แบบพวกนารูโตะไปเจอซาสึเกะในในที่มันเป็นโดมอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออที่ว่าไอตัวหน่วยเจ็ดมันเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แล้วอะนะครับ ที่มีไอตัววาดรูปแล้วก็ไอตัวโคลนของรุ่นที่หนึ่งมาด้วยอะนะครับ เปี้ยงอ่าประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกเนาะว่า skill เนี่ยเห็นไหม skill สองเนี่ยนะครับพันปักษาเนี่ยเมื่อใช้โดนแล้วเนี่ยเมื่อใช้โดนศัตรูนะมันจะสามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะประมาณนี้ก็กลายเป็นว่าตัวละครเหมาะกับป่าอยู่อะผมว่าก็คือ skill ต่อนะ skill โดน skill ต่อแล้วก็ skill นี้เนี่ยมันเป็นการ dash เข้าไปหาศัตรูนิดนึงนะแล้วก็เป็นการแบบยิง beam เข้าไปอ่าประมาณนั้นแล้วก็ ultimate ก็คือเรียกกิเลนลงมาผ่านั่นเองซึ่งระยะค่อนข้างไกลนะครับไม่ไม่ใช่ระยะใกล้นะสามารถยิงไกลได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่า เป็นตัวเก่งต้นเกมเลยนะครับดูยังไงก็เก่งต้นเกมเลยเพราะว่าตัว late game ของไอตัว JUMPAssemble เนี่ย เหมือนหลายๆตัวละครมันมีแปลงร่างอ่ะเข้าใจไหมแล้วตัวละครที่มีแปลงร่างมันเก่ง late game แน่นอนครับนะแต่ตัวที่แบบ skill รัวๆ skill dash ได้หนึ่งรอบสองรอบอย่างเงี้ยแล้วก็ skill ยิงไกลด้วยระยะใกล้ก็มีเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่เหมาะกับป่าตัวเก่งต้นเกมกลางเกมนะแต่ว่า late game เนี่ยผมมองว่า น่าจะเจอตัวอื่นแล้วน่าจะบินนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าตัวแบบ ตัวแบบ late game กับต้นเกมมันก็ต่างกันนะแต่อย่างที่บอกอะผมมองว่าซาสึเกะเชี่ยแบบทำไมต้นเกมมึงดุจังวะ skill ulti เนี่ยก็ไปครึ่งหลอดแล้วนะเนี่ยเห็นไหม ulti ครับเปี้ยงเข้าไป อ่าแล้วก็ skill หนึ่งพุ่งเข้าไปยิงเลเซอร์ใช่ไหมยิงปิ้วเข้าไปแล้วก็ skill สองตามพันปักษานะครับแล้วก็โดนก็ skill ต่ออีกดอกหนึ่งอะไรประมาณนั้น ก็เป็นตัวที่ผมมองว่าหลายๆคนน่าจะชอบแหละสาวๆกรี๊ดอ่ะนะแน่นอนนะต้องโดนนะตัวนี้ก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเข้าไปดูเองแล้วกันเนาะเพราะว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงตรงนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ